เฮ้ย เฮ้ย เธอเป็นใครอะ ทุกคน มีคนมายืนตรงหลังกล้องนะพี่ๆ เธอเจอน้องเราไหม ไปไหนวะเนี่ย น้องสาวเราตัวมันเอวเธออะเธอเจอไหม ชื่อกอหญ้า อยู่ที่ไหน เธอเปิดหน้าดิ เธอก้มหน้าทำไมอะ ไม่เสียงอะไรวะ เอ้า หายไปแล้ว สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่ๆ FC ของป้านาอาที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย พี่ๆครับ ตอนนี้ผมออกตามหาน้องกอหญ้าพี่ๆ ทุกคนจำได้ไหมว่าน้องกอหญ้าคือลูกของนางดาวเรืองที่ผมจะคอยช่วยแม่ของดาวเรืองเนี่ย ดูแลนะ หรือว่ายายน้องกอหญ้าเนี่ย ซึ่งยายบอกว่าน้องกอหญ้าหายออกจากบ้านเนี่ย1 วันแล้วไม่กลับมาบ้านพี่ๆผมเลยกลัวนะกลัวน้องจะเป็นอันตรายแล้วก็ เป็นห่วงน้องพี่ๆผมเลยออกมาวันนี้ออกมาตามหาน้องกอหญ้าซึ่งผมเนี่ยออกไปหาจุดที่น้องชอบไปเล่นนะผมไม่เจอนะถามเพื่อนๆ ก็ไม่มีใครรู้ ถามคนอื่นไม่มีใครรู้เลยผมเลยออกมา ตามหาตามจุดต่างๆที่น้องชอบเล่นแต่ไม่มีเบาะแสไม่มีร่องรอยนะวันนี้ผมเลยขึ้นมาหาป่าแห่งนี้พี่นะซึ่งเป็นป่าที่ผมเคยมาเจอดาวเรืองผมกลัวดาวเรืองจะพาลูกมานี่หรือเปล่าพี่วิญญาณดาวเรืองพี่นะหรือว่าดาวเรืองเนี่ยจะพาลูกของนางมาที่นี่หรือเปล่าทุกคนนะมา ที่นางผมเคยมาเจอนางอะนางดาวเรืองเนี่ยที่อยู่ตรงใต้หินนะ ผมเลยเข้ามาดูที่นี่แทนพี่ผมกลัววิญญาณดาวเรืองเนี่ยจะพาลูกมานี่เพราะความคิดถึงนะแต่ถ้าทำแบบนั้นมันก็ไม่สมควรพี่อันตรายมาก ผม <coughs> อย่างน้อยมาดูให้มั่นใจดีกว่าอยู่ไม่อยู่นะทุกคนนะ น้องกอหญ้าก็ เป็นเด็กเป็นหนูน้อยตัวเล็กพี่นะไม่น่าจะไปไหนได้ไกลมาก แต่ ยายน้องบอกว่าน้องยังไม่กลับมาบ้านเลยแต่เมื่อวานแล้ว ผมก็แปลกใจนะว่า น้อง ไปเล่นไหน หรือเจ้าที่เจ้าทางจะบอกเขาปิดตาอยู่หรือเปล่าบังไว้หรือเปล่าไม่ให้น้องออกมาหรือเปล่า หรือมีใคร พาน้องไปเล่นไหนหรือเปล่า แต่ก็ไม่น่าจะมีนะแต่กลัวพี่นะกลัวเป็นพวก ขโมยนะขโมยเบบี้อย่างเงี้ยจะจับน้องไปหรือเปล่านะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวขอกำลังใจจากพี่เนี่ยคนละ1ไลค์1แชร์ผมด้วยนะตามหาน้องกอหญ้าให้เจอทุกคนนะเป็นห่วงน้องมากขอให้ผมได้เจอตัวน้องนะครับผมไปครับคนไปหากอหญ้ากันนะทุกคนนะไป โอเคครับพี่ๆ ตอนนี้ผมก็มาใกล้ถึงจุดของดาวเรืองแล้วนะพี่นะ จุดที่ผมเคยเจอดาวเรืองแรกๆ ทุกคนคงจำได้ดีนะ นางใส่เสื้อเหลืองชุดเหลืองเลย นอนอยู่ตรงใต้หิน ตอนแรกผมคิดว่าเป็นคนทั่วไป เป็นคนที่ยังไม่ตาย แต่ที่ไหนได้เป็นเพียงวิญญาณนะ แต่นางก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรผมหรอก แต่แบบมาหลอกให้ผมบอกเรื่องนู้นเรื่องนี้พี่นะ เรื่องของสามี เรื่องของคนคนนี้ แต่เรื่องที่จริง เรื่องเดียวคือเรื่องลูกและแม่ของเขาเรื่องจริงนะ ผมก็ได้ไปเห็นจริงๆแล้ว แต่ตอนนี้คือน้องกอหญ้าเนี่ยหายไปไหนผมอยากรู้ทุกคน โอเค ผมกำลังเดินไปที่จุดของนางดาวเรืองอยู่นะพี่นะ จะมีลำธารเล็กๆ ระหว่างทางเนี่ย จะเป็นลำธารนะ เดินไปที่ที่นอนของดาวเรืองนะ ถ้าดาวเรืองจะพาลูกมาที่นี่ มันไม่เป็นไรหรอกพี่ๆนะ แต่มันอันตราย ถ้าพาลูกของนางมาไกลทุกคนนะ ป่าค่อนข้างจะเงียบสงบแล้วก็ทึบๆนะทุกคนนะ มืดทึบมาก อากาศดีมากพี่ๆ FC อากาศเย็นสบายมากทุกคน แต่ถ้าน้องกอหญ้าจะไปเที่ยวจะไปเล่นแบบกับเพื่อนแล้วไปนอนบ้านเพื่อนอ่ะ มันก็อาจจะมีส่วนแต่ก็เป็นไปได้ยากพี่น้องตัวแค่เนี้ย น้องยังไม่รู้จักนอนบ้านเพื่อนหรอก เป็นห่วงมากๆคืออันตรายที่จะเกิดขึ้นกับน้อง ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยทุกคน กลัวนะ หรือดาวเรืองมันคิดไม่ซื่อจะเอาลูกไปอยู่ด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิดนะทุกคน ลำธารสวยงามมาก ไป เราไปหาน้องกอหญ้ากันก่อนดีกว่าทุกคน ทุกคนครับ ทุกคนเจอผีเสื้อไหมผีเสื้อบินเยอะมากเลย บินตามป่าเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่า อุ๊ย ไม่รู้ว่าผีเสื้อพวกนี้ บินเยอะจังทำไมบินกันเยอะจังนะ เฮ้ยลูกอะไรวะ มันคือลูกอีหยังอะดูดิ โอเคทุกคน ผมถึงจุดของดาวเรืองนะ แต่ตอนเนี้ยผมยัง ไม่เจอใครพี่ เจอไหม ผมไม่เจอใครเลยนะ น้องกอหญ้าก็ไม่อยู่ ดาวเรืองผมก็ไม่เจอนะ เฮ้ย ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราเข้ามาเนี่ย เราก็ได้ไขข้อสงสัยหรือว่า จะได้รู้ว่าจุดนี้ไม่มีน้องอยู่นะ แต่ที่มันสะอาดแปลกๆ พี่เจอไหม ที่นี่ดูสะอาดแปลกๆ คุณเจอไหม เหมือนมีการมาทำความสะอาดแล้วก็มานอนที่นี่ด้วยนะ ใช่ไหม ดาวเรือง เธออยู่นี่ไหม ถ้าเธออยู่นี่ เธอออกมาบอกฉันทีว่าลูกเธออยู่ไหน ผมคิดว่าดาวเรืองยังไม่ไปเกิดนะ โอ้ ทุกคนดูดอกอะไรวะ ดอกอะไรไม่รู้พี่ เพียบเลย โอ้ ไม่รู้ มีกลิ่นหอมไหมทุกคน มีกลิ่นหอมมากเลยนะ หอมนะ มีกลิ่นหอมมาก ดาวเรือง ออกมาบอกได้ไหมว่าลูกเธออยู่ที่ไหนตอนนี้ แม่เธอหาลูกเธอไม่เจอ ลูกเธอไปไหนเราก็ไม่รู้ ขอตั้งกล้องไว้สักครู่นะทุกคน ดาวเรือง ออกมาบอกได้ไหมว่าลูกเธออยู่ไหน ตอนนี้ลูกเธอหายตัวไปเธอรู้ตัวไหม ผมไม่รู้ว่าน้องกอหญ้าเนี่ยไปดื้อที่ไหนนะ จะจมน้ำก็ไม่ใช่นะ เพราะไปดูที่น้ำก็ไม่เจออะไรเลย ก่อนผมจะมาที่เนี่ยผมไปหาดูทั่วแล้วผมไม่เจอร่องรอยนะ ทุกคนครับ ผมเนี่ยอยากจะ ภาวนานะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าเนี่ยคุ้มครองน้องกอหญ้า แล้วก็อยากให้ดาวเรืองเนี่ยออกมาบอกสักทีว่าลูกอยู่ไหน ตามใครไปหรือว่าใครพาลูกเขาไปช่วยเอาบอกทีนะตอนนี้ผมไม่รู้ว่าน้องไปอยู่ไหนพี่น้องกอหญ้าเนี่ย ยายเขาก็รีบ บอกให้ผมช่วยตามหาที ตอนนี้เขาแบบกลัวเป็นห่วงแล้วก็ร้องไห้ด้วยผมก็แบบ ต้องรีบตามหากอหญ้าเลยทุกคนนะโอ้โหทำไมต้องมีเรื่องอะไรๆเข้ามาเรื่อยๆผมงงมากๆเลยนะ หรือดาวเรืองมันจะเอาลูกมาไปอยู่ด้วยพี่ โอเคทุกคนเดี๋ยว รอดูนะว่า ดาวเรืองจะออกมาหาผมหรือเปล่านะ ถ้าดาวเรืองออกมาวันนี้ผมจะได้ ถามว่า ลูกไปไหนแต่ผมเชื่อว่าดาวเรืองเนี่ยยังไม่ไปเกิดนะยังอยู่นะทุกคน ผมได้ยินเสียงเหมือนเสียงหนูน้อยร้องไห้พี่ๆในป่าแห่งนี้นะ แต่ผมเนี่ยหยิบกล้องมาถ่ายไม่ทันนะ ผมนั่งฟังแล้วผมรีบหยิบกล้องมาถ่ายเนี่ยเสียงมันหายไปแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าเสียงกอหญ้าหรือเปล่าร้องไห้เหมือนหลงทางหรือหิวหรืออยากกลับบ้านประมาณเนี้ย แล้วก็มีเสียงเหมือนพูดคุยอะไรสักอย่างของผู้คนที่อาจจะเป็นสิ่งที่ผมมองไม่เห็นก็ได้นะ ผมจะตั้งกล้องให้เรื่อยๆนะ และจะรอดูว่าทุกคนจะได้ยินเหมือนผมหรือเปล่านะเสียงเหมือนน้องกอหญ้าร้องไห้หรือเปล่าหรือมีอะไรบังตาเราอยู่หรือเปล่าเราเลยมองไม่เห็นพี่ๆเรื่องแบบนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะในป่าเนี่ยไม่มีอะไรที่ไว้ใจได้แล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็นมันก็มากมายนะสิ่งลี้ลับสิ่งอาถรรพ์เนี่ยผมได้ยินชัดเจนนะผมนั่งแล้วผมก็ฟังให้แน่ใจพอผมไปหยิบกล้องมาถ่ายใช่ไหมเสียงก็หายไปเลยเสียงชัดมากร้องไห้เหมือนอยากกลับบ้านหิวหรือว่ากลัวอะไรสักอย่างอะได้ยินไหมเสียงพูดคุยกันที่ค่อยๆมาตามลมแล้วก็เสียงน้ำเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าฟังไม่ค่อยชัดนะตอนนี้ผมปวดคอมากไม่รู้เป็นไรอยู่ๆก็ปวดขึ้นมาปวดแบบไม่มีสาเหตุเลยทุกคนได้ยินไหมได้ยินเหมือนผมไหมเสียงร้องไห้ของเสียงผู้หญิงหนูน้อยผู้หญิงดังมาอีกแล้วจากข้างบนนี้หรือเปล่า เงียบไปแล้ว เดี๋ยวรอดูให้แน่ชัดนะทุกคน รอฟังไปพร้อมกัน เสียงมันมาตามลม เสียงมันมาตามลมอะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะนั่งสมาธิภาวนานะ ให้ผมได้เจอน้องกอหญ้านะทุกคนนะ ขอนั่งสมาธิสักครู่นะครับผม โอเคทุกคน ผมขอนั่งสมาธิตรงนี้ก่อนนะพี่นะ เพื่อทำจิตใจให้สงบ แล้วจะเดินทางหาน้องกอหญ้า เดินทางหาน้องกอหญ้าต่อนะ ถ้าดาวเรืองอยู่นี่ ดาวเรืองออกมาให้ผมได้เห็น ให้ผมได้รู้ว่าลูกนางไปไหน หรือนางพาลูกไปแอบซ่อนหรือเปล่า ผมก็ไม่เข้าใจนะพี่ๆ เฮ้ย เฮ้ย เธอเป็นใครอะ
เธอหาใคร
ทุกคน มีคนมายืนตรงหลังกล้องนะพี่ๆ เธอเป็นใคร
เธอมาหาใคร
ฉันมาหาน้อง มาหาน้องสาว เธอเจอน้องเราไหม ไปไหนวะเนี่ย น้องสาวเราตัวมันเอวเธออะเธอเจอไหม ชื่อกอหญ้า อยู่ที่ไหน เธอเปิดหน้าดิ เธอก้มหน้าทำไมอะ แล้วเธอมาจากไหนเนี่ย ใส่เสื้อเขียวผ้าถุงสี เก่าๆลายๆนะฟ้าๆนะ เธอชื่ออะไร มาจากไหน ทุกคนไม่น่าใช่ดาวเรืองแน่นอนดาวเรืองไม่ใช่แบบนี้นะ ดาวเรืองผมยาวกว่านี้ด้วยอันนี้ผมสั้น เธอ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย โผล่มาจากไหนวะเนี่ยงงเลย เธอเจอ น้องสาวเราชื่อกอหญ้าไหมน้องตัวเล็กๆอ่ะ เราไม่เจอเขาอยู่บ้าน เขาออกมาเล่น ในป่าหรือเปล่าเจอไหม เจอไหมเจอร่องรอยไหม ฮะแล้ว ทางนู้นเหรอแล้วเธอไม่อยู่ทำไมตรงเนี้ย จะไปไหนเธอจะไปไหน จะไปไหน เดี๋ยวจะไปไหนวะ จะไปไหน ไม่ถึงอะไรวะ เอ้า หายไปแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่กูเจออะไรวะเนี่ย ผมตั้งสมาธิแล้วอยู่ๆก็โผล่มา ชี้บอกว่า น้องกอหญ้าอยู่ทางนี้ทางไหนของมันก็ไม่รู้นะแล้วมีเสียงกรี๊ดออกมาข้างหน้าข้างหลังผมเนี่ยข้างๆเนี่ยผมก็รีบหันมาดูเสียงกรี๊ด หันมาอีกทีไม่เจอนางแล้ว ไม่ใช่ดาวเรืองนะผมสั้น ใส่เสื้อเขียวๆแขนยาวแล้วก็ผ้าถุงฟ้าๆพี่ๆดูในคลิปเอานะพี่ๆนะ ใครวะ เฮ้ย ที่นี่มันมีมากกว่าดาวเรืองเหรอ มันมีผู้หญิงที่มากไม่ใช่ดาวเรืองเหรอ ใครวะ ทุกคน ผมเริ่มจะแปลกใจเริ่มจะงงมากๆตอนนี้แล้ว โอเค เดี๋ยว ออกตามหาน้องกอหญ้ากันจะลงไปตามน้ำนี่พี่นะจะลงไปตามน้ำนี่ที่มันชี้นะจะเจอหรือเปล่ารอดูคลิปพี่ๆรอชมคลิปนะฝากด้วยฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะพี่ๆนะให้ผมเจอน้องกอหญ้าไวๆนะพี่ๆนะผมเป็นห่วงน้องมากๆตอนนี้ยายน้องก็เป็นห่วงดาวเรืองเอาน้องเอาลูกไปหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ทุกคน ไปครับพี่ๆตามหาน้องกอหญ้ากันต่อ เมื่อกี้ ผู้หญิงเมื่อกี้เขาชี้ไปทางนี้นะพี่นะชี้ไปทางนี้ผมไม่รู้ว่า ทางเนี้ยน้องกอหญ้าลงไปข้างล่างหรือเปล่าเรื่องจริงหรือเปล่าแล้วก็ผมอยากจะบอกให้พี่ทุกคนได้เข้าใจนะ ผมอะไม่ได้อยากเจอผีสาวหรือผู้หญิงในป่าทั้งนั้นแหละพี่นะโปรดเข้าใจผมด้วยแต่ไม้ผมเจอเองพี่ผมจะปิดตาไม่เจอเดินผ่านก็ไม่ใช่บางทีอาจจะเป็นคนแบบเพื่อน เพื่อนที่แบบทำความรู้จักกันร่วมเดินป่าด้วยกันได้เจอกันได้คุยกัน ก็อาจจะเป็นมิตรที่ดีต่อกันได้ถึงอาจจะเป็นไม่ใช่คนหรือเป็นผีเราก็สามารถพูดคุยกันได้แต่ว่าอยากได้อะไรช่วยอะไรแล้วก็บอกเราทำบุญให้ผมไม่อยากทำให้ใครบางคนแบบต้องรู้สึกผิดว่ารู้สึกไม่ดีนะ คืออยากให้พี่ๆเข้าใจผมด้วยว่า ผม ไม่ได้ทำอะไรกับใครทั้งนั้นนะในคลิปอะ ผมแค่คลิปที่แล้วนะ ที่ผมเจอสาวหมู่ห้า ผมแค่เผลอไปดมผมนาง แล้วผมแค่ทำแบบนั้นลงไปอะมันก็แบบรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องก็เลยรู้สึกผิดนะ อยากมาอธิบายในคลิปนี้ว่า ที่ผมเจอสาวหมู่ห้าผมไม่ทำอะไรนางนะ แค่ดมผมเฉยๆแล้วรู้สึกผิดเฉยๆที่ก็เลยตั้งชื่อคลิปแบบนั้นไปพี่นะ ก็ฝากให้พี่เข้าใจผมด้วยนะ ส่วนตอนนี้ <laughs> ผมอยากจะตามหากอหญ้าให้เจอแล้ว อยากพูดคุยกับน้องอ่อมมากๆเลย น้องแบบอาจจะไม่รู้ ผมไม่ได้หลงตัวเองนะ แต่น้องอาจจะแบบรู้สึกน้อยๆหรือเปล่าที่ผมทำกับสาวหมู่ห้าแบบนั้น ก็รอชมคลิปเดี๋ยวผมจะไปหาน้องอ่อมแล้วก็พูดคุยกันนะ เพราะว่าผมติดต่อน้องไม่ได้ น้องไม่ทักไม่คุยกับผมเลยทุกคน <laughs> โอเคทุกคน ไปหาน้องกอหญ้ากันต่อ